สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมารินชาว Channel ค่ะ วันนี้เราจะไปทำบุญและก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองกันค่ะ วันนี้เราจะไปกับคุณไมกี้ และก็มีเพื่อนอีกคนนึงคุณดวงค่ะ ไหน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ ผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรามาครบทีมแล้วค่ะ คุณดวงค่ะ
ฮัลโหลดิฉันมาพร้อมกับขนมครกค่ะ ฉันนั่งแอบกินขนมครกอย่างเงียบ
อ่าคน ที่วัดเขาหลังก็มีคนมาเรื่อยๆอยู่นะมี
คุณผู้ชม คืออยู่ภูเก็ตนะคะ แต่ว่าจะไปศาลหลักเมือง เราต้องใช้ Google Map นะคะ ดูแผนที่ไม่งั้นหลงค่ะ โซนนี้คือลากูน่าเนาะ
จ้ะ ลากูน่า
คุณผู้ชมค่ะ วัดพระขาวนะคะศาลหลักเมืองที่ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ ต้องเข้า ถนน ซอยป่าศักดิ์สิทธิ์ถึงแล้วค่ะ
โอ้คนเต็มเลยไหม
คุณผู้ชมไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปไหว้ ศาลหลักเมืองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัด พระขาว สำนักสงฆ์พระขาว คุณผู้ชม อันนี้เป็นศาลหลักเมืองที่แรกนะคะ ก็คือ แม่สร้อยแก้วนะคะ ผู้ปกปักรักษา ที่แห่งนี้นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ คุณผู้ชมขา เราไหว้ศาลหลักเมืองแม่สร้อยแก้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ ลากูน่าต่อนะคะ ก็จะมีที่ ลากูน่าอีกที่หนึ่งค่ะ เจอกันที่ ลากูน่าเลยค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะไปที่ลากูน่ากันค่ะ คุณดวงขา จาก ที่แรกแม่สร้อยแก้วที่เราไปไหว้กันไปถึงลากูน่านี่ประมาณสักกี่โลคะ
สี่จุดเจ็ด โลค่ะ พี่ Google บอก
<laughs> คุณผู้ชมทุกอย่างใช้ Google หมดค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่ลากูน่านะคะ คุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องการเปิดรถ อันนี้จนหลุด
อะไรหลุด
ฝา ฝานี่หลุดแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึง จุดที่สองแล้วนะคะศาลหลักเมืองเจ้าแม่เกษินีนะคะง่ายๆเลยหากคุณผู้ชมแบบ ไม่มั่นใจว่ามายังไงง่ายๆเลยค่ะแค่ปักหมุดโรงแรมโมเวนปิกลากูน่าถึงเลยค่ะเพราะว่าอยู่ด้านหน้าของโรงแรมโมเวนปิกค่ะ คุณผู้ชมขาขออนุญาต ซูมรอบๆก่อน ตอนนี้เราไหว้เจ้าแม่เกษินีศาลหลักเมืองอยู่ที่ลากูน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สามกันค่ะ คุณผู้ชมขามีพี่เขาฝากมาแบบแนะนำว่าถ้ามาไหว้แบบให้ใส่อะไรยังไงนะ
การแต่งกายให้ใส่ชุดเสื้อผ้าที่สีสดใสนะคะ ย่าท่านไม่ชอบสีมืดมน อยากให้ลูกท่านอยากให้ลูกหลาน มีจิตใจแจ่มใส แล้วก็การแต่งกายสดใสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่
ฝากไว้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ พี่เขาฝากมาพอดีว่าพี่เขาเอ่ออยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะก็คือค่ะ ค่ะ ดูแลอยู่ที่ศาลแล้วก็จะมีเอ่อของเตรียมพร้อมสำหรับเผื่อบางท่านคือไม่สะดวกอาจจะรีบเร่งมา มีพร้อมแล้ว เดี๋ยวยังไงเจอกันจุดที่สามนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จุดที่สามนะคะ ก็คืออยู่ตรงถนนถลางนะคะ Google พาไปอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมก่อนจะถึงศาลหลักเมืองจุดที่สามนะคะ เราจะแวะลองท้องกินข้าวกันก่อน ค่ะ
นี่ไหมเขาบ่มมะม่วง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ หิวจอกจอกเลยท้อง กินก่อน คุณผู้ชมตอนนี้เราแวะมาเอ่อทานข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพื่อนกินจริงจังมากเพราะหิว คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เอ่อถนนเทพกษัตรีแวะกินร้าน เอ่อตรงนี้อยู่เป็นกับข้าวที่แบบง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมาก เพื่อนสั่งเอ่อ คุณไม้สั่งอะไรอ่ะ
มาม่าต้มยำ
อ๋อ คุณไม้สั่งมาม่าต้มยำซีฟู้ดส่วนข้าน้อยเป็นเอ่อราดหน้าซีฟู้ดค่ะ อยู่ตรงถนนเทพกษัตรี เดี๋ยวจะไปไหว้ศาลหลักเมืองจุดที่สามกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองจุดที่สามนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถึงจุดที่สามเรียบร้อยนะคะ ศาลเจ้าแม่หลักเมืองนะคะ ก็คือกำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างกันอยู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองจุดที่สาม เรากำลังจะไปไหว้จุดที่สี่กันต่อค่ะ เจอกันจุดที่สี่ต่อนะคะ อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว ปีหน้าคาดว่าน่าจะเสร็จเนาะ ปี ปีหน้าค่ะ ตอนนี้ถึงจุดที่สี่ ของศาลหลักเมืองแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลัง ของย่ามุกย่าจันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เป็นจุดที่สี่นะคะ ของการไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดภูเก็ตของเรา ก็คือศาลหลักเมืองอ่าเจ้าแม่โยธาทัพ เจ้าแม่ดวงนะคะ เป็นจุดสุดท้ายของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้เราได้ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆของศาลศาลหลักเมือง ที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ไหว้ศาลหลักเมืองครบทั้ง สี่ จุดของจังหวัดภูเก็ตเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันทริปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ